แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-on แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-on พบกันแน่นอนมา test อุปกรณ์เสียง เอามิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง มิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง เอามาขึ้นเขียงชำและชำแหละ เปิดกล่องงัดแงะตามอำเภอใจ เสียหายช่างหัวแม่มัน เสียหายก็ช่างหัวแม่มัน ผมไม่รับประกันถ้าส่งมาฟ้าฉาย ผมเหยียบผมโยนกระจาย ผมเหยียบผมโยนกระจาย ถ้ากลัวชิบหายไม่ควรส่งมาของดีหรอกนะ จึงมารีวิว สวัสดีครับ แฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงในช่วงของฟ้าฉาย Hands-on หรือฟ้าฉาย Hands-on นะครับ บรรยากาศสบายๆ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยสบายแล้ว <laughs> เพราะว่าแดดแรงเหลือเกินนะครับ ขออนุญาตถอดแว่นแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับก็ เมื่อสักประมาณ ห้าหก ปีได้แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผมมีโอกาสเดินทางไปที่ สิงคโปร์นะครับ ไปร่วมทดสอบ ไมโครโฟน ของ ยี่ห้อ Electro Voice นะครับ ตอนนั้นก็เปิดตัว ไมโครโฟน พี แอล Series นะครับ พี แอล Series ก็คือ Professional Line นะครับ มีอยู่ด้วยกัน หลายรุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นที่เกี่ยวเนื่องกับผมโดยตรงนะครับ ก็คือรุ่นที่ต้องใช้ร้องนะครับ ผมเป็น นักร้องนั่นเองนะครับ ที่มีโอกาสได้ใช้จริงก็คือมีอยู่ด้วยกัน สี่ รุ่นนะครับ เป็น พี แอล สองสี่ พี แอล สี่สี่ แล้วก็ พี แอล แปดสิบ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน พี แอล สอง อ่า พี แอล แปดสิบ มีอยู่ด้วยกัน สอง สีนะครับ นั่นก็คือสีครีมแบบนี้ที่เขาเรียกว่าเป็น อ่า Legendary ใหม่นะครับ แล้วก็ สีออกเขียวๆดำๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่แล้วแต่นะครับ ใครชอบสีที่มันโดดเด่นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ข้อดีของไมโครโฟน ของ พี แอล เนี่ยนะครับ ทุกรุ่นจะเป็น Super Cardioid นะครับ Super Cardioid ทั้งหมดเลย การตอบสนองความถี่ทั้งหมดนี่ใกล้เคียงกันก็คือ แปดสิบ เฮิรตซ์ถึง สิบหก เค เฮิรตซ์ นะครับ มีไอตัวเจ้า พี แอล สี่สี่ อยู่ตัวเดียวที่เป็น แปดสิบ เฮิรตซ์ถึง สิบแปด เค เฮิรตซ์ นั่นก็จะได้ปลายเสียงมานิดหนึ่งนะครับ จุดที่ผมชอบที่สุดของ ไมโครโฟน พี แอล น่าจะเป็นเรื่องของความ ทนทาน ทนมือ ทนตีนนั่นเองนะครับ คือถ้าไม่ได้ลองด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ ก็จะไม่รู้ว่าไมโครโฟนที่มันหัวทนทานนี่มันเป็นยังไงนะครับ เขาค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ทุกรุ่นเลยครับ หัวมีความทนทานค่อนข้างมากนะครับ วัสดุตัวหัวไมค์เนี่ยนะครับทำจากแม่เหล็กนีโอดิเมียมนะครับ ข้างในนะครับ ดังนั้นนะครับ
ความเบา ความมีประสิทธิภาพนะครับ ก็จึงบรรจุอยู่ในเจ้าตัวหัวไมค์ตัวนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ความยืดหยุ่นนะครับ ถ้าสมมติว่าเวลาที่ไมค์ตกพื้นนะครับ ถ้าเป็นไมโครโฟนรุ่นอื่นนะครับ เรียกได้ว่าชิบหายแวายป่วงกันไปตามๆกันแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ไม่นะครับ ขออนุญาตหลบร้อนเข้ามาอยู่ข้างในดีกว่านะครับ อากาศหน้าฝนนี่ร้อนมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่สงสัยว่าเอ๊ะแล้วในกล่องของเจ้าไมค์ พี แอล นี่มีอะไรให้มาบ้างนะครับ ลองแกะดูนะครับ แกะไปพร้อมกันนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับก็จะเป็น spec sheet ก็อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่รัดสายไมค์นะครับ ตัวนี้มีความสำคัญสำหรับผมมากเลย ขี้เกียจไปหาซื้อตีนตุ๊กแกเองก็ใช้ตัวนี้นะครับ รัดสายไมค์ เอาว่าลำดับถัดไปนะครับก็เป็นกระเป๋าหนังนะครับ ในนี้มีอะไรบ้าง ตัว holder นะครับ ขายึดไมโครโฟนที่จะมีอะแดปเตอร์หรือลูกอมนี่อยู่ข้างในนะครับ กระเป๋าหนังก็ค่อนข้างดีนะครับ มีบุฟองน้ำด้วยนะครับ คงเอาไว้กันกระแทกนะครับ นอกนั้นก็เป็นตัวกล่อง กล่องก็จะมีโฟมอยู่ด้วยนะครับ กันกระแทกนะครับ แต่คงไม่มีใครพกกล่องไปทำงานด้วยแน่นอนนะครับสำหรับในตัวไมค์นะครับ เปิดมาก็จะเจอวงแหวนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เอาไว้กันกระแทกแล้วก็ยังปั๊มยี่ห้อได้ด้วยนะครับ หัวไมค์อย่างที่ผมบอกก็คือนะครับ มีความยืดหยุ่น เพราะว่ามียางนะครับ ตรงนี้นะครับ เน้นเลยก็คือมีความสำคัญมากในการรองรับเวลาที่ตกพื้นนะครับ แต่เดี๋ยวเรื่องซุ้มเสียงเนี่ย เดี๋ยวไปเทสกันนะครับ อีกมุมหนึ่งเอาละครับ มาถึงช่วงที่เราต้องเทสไมโครโฟนตัวนี้กันแล้วนะครับ ผมอยู่กับไมโครโฟนของ Electro Voice พี แอล แปดศูนย์สี่ คำว่า C ที่ลงท้ายก็คือสีครีม มีความเป็นคลาสสิกอยู่นั่นเองนะครับ จำง่ายๆดีกว่านะครับเอ่อถ้าลองกับเสียงผมนะครับ ตอนนี้ผม flat อี คิว อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าช่วง เสียง กลางย่านต่ำนี่ก็จะเด่นเป็นพิเศษนะครับ แต่ในการใช้งานจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เสียงของผม ผมจะคัดช่วงประมาณ ร้อย สองร้อย สองร้อยสี่สิบ ลงไปนะครับ แล้วก็ผมจะไป boost ช่วง Sibilance ประมาณช่วง เจ็ด เค แปด เค ขึ้นไปนิดหนึ่ง ถ้าสไตล์ของผมนะครับ ถ้าลองกดเข้าไปดูเนี่ยก็ จะได้ปลายเสียงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถ้า flat นะครับ เสียงที่ผมคุ้นเคยก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายมากนะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไมโครโฟน Super Cardioid หกร้อย โอห์มนะครับ สองจุดสอง มิลลิโวลต์ต่อปาสคาลนะครับ เป็น sensitivity ของเขานะครับ เสียงก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ย ถ้าบอกว่าไมโครโฟนที่เป็น low impedance นะครับ เขาก็จะนับตั้งแต่พวก หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์ม สามร้อย ห้าร้อย หกร้อย พวกนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงของ low impedance ซึ่งไม่หนีกันนะครับ low impedance ก็เอาไว้สำหรับเดินสายไมโครโฟนไกลๆ ร้อย สองร้อย เมตร เมตรก็ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาลองเสียงกันนะครับ 哈哈，西布兰西，我是是是是是是，我有一段情呀，说给谁来听？โอ้โห ลองแล้วเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างพอใจในเสียง กลางย่านต่ำนะครับ แล้วก็เสียงกลางช่วงช่วงกลางนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ลองไปหาดูได้ใน กับตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่บ้านหม้อที่ คนที่นำเข้ามาเองก็คือภัทรารุ่งโรจน์นะครับ สามารถไปลองกันได้ ยังไงวันนี้นะครับ ผมแฟรงกี้ฟ้าฉายอนุบาลเสียงในช่วงของฟ้าฉายแฮงสออนหรือฟ้าฉาย Hands-on ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-on แฟรงกี้ฟ้าฉาย Hands-on พบกันแน่นอนมา test อุปกรณ์เสียง เอามิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง มิกเซอร์ไมค์ amp มานั่งเรียง เอามาขึ้นเขียงชำและชำแหละ เปิดกล่องงัดแงะตามอำเภอใจ